อ่าสวัสดีครับผมช่างหนุ่มครับผม เกษมมอเตอร์ครับ ได้ได้เดินได้เดินได้เดินได้ วันนี้จีมา นำเสนอรถ automatic fino เด้อจ้ะ ขับรถก็ดูแลกันเด้อจ้ะเสียงมันผิดปกติก็ให้ช่างเช็คให้เลยจ้ะก่อนก่อนจะหมดเยอะ มา คันนี้ ต้องผ่าเครื่องเด้อจ้ะ แกน แกนข้อเวียง ฝั่งสายพาน หลุดหมดเลยจ้ะ อืมอาการ เย็นเลย ไม่ไม่ใส่แหวนประกบ ชามมาครับมันจะมีแหวนรองประกบใต้เฟืองสตาร์ท มันจะเป็นแหวนล็อก เขาไม่ใส่มามันก็หลวม ใส่มาก็หลวมก็พังครับผมนี่ก็ผ่าเครื่อง เปลี่ยนข้อเวียง แต่ว่าพอดีทางร้านพอมีอยู่จ้ะ เดี๋ยวหาข้อเวียงเอื้ออาทรใส่ให้ อืม เน็ตชามอะไรก็ไปหมดครับ อืม เหลือแต่เม็ดตุ่มมัน ตัวยางไม่เหลือเลย ขี่ก็เสียงดังก็ขี่อยู่นั่นแหละครับก็ ดูแลหน่อยจ้ะดูแลหน่อย ถึงเวลาก็ว่ารถไม่ดี นี่นี่เด้อเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็น่าจะได้ลื้อจ้ะ ลื้อผ่าเครื่อง ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าอะไรมันชำรุดหรือว่าอะไรควรจะได้เปลี่ยนด้วย ดีชุดชามพอได้อยู่ชามหลังยังพอได้เดี๋ยวต้องแกะมาอัดจระบีอะไรให้เรียบร้อย ครับผม โอเคครับ อ่านี่เลยครับผม เกือบเสร็จแล้วเกือบลื้อได้หมดแล้ว แยกออกแล้วครับผมถอดหมดแล้วเหลือแยกแข้ง อันนี้เป็นช่างสุดหล่อมาช่างต้นผู้ทำนาน อืมไม่รู้ละใครชำนาญผมทำนานไว้ก่อนเลย ได้เปลี่ยนคอ แต่ว่าการก็ยังเปี้ยดีเลย
กันนี่เด้
รถมันเดิมๆดีแต่ว่าคนคนขี่แล้วเสียงมันดังก็ไม่มาให้ช่างดู เอาซะจนพังหมุนอุ้ยปุ้ยโอ้ยไปไม่ได้แล้วดิ
ยังค่อยมันซ่อม
ค่อยซ่อม เดี๋ยวลื้อต่อก่อนเด้อครับผม อ่าสวัสดีครับผมช่างหนุ่มครับ เดี๋ยวเขาว่าทำแต่อย่างอื่นเป็นทำเครื่องก็เป็นอยู่เด้อครับ อันนี้อันนี้จะมาลื้อ fino ลื้อแล้ว เอ่อ นี่ นี่ข้อเวียงขั้นที่ว่าข้อเวียงเสียเหรอครับ เกี่ยวมันเสีย ปล่อยปล่อยให้คางมันดังก็ปล่อยซะจนมันพังหมดหมดครับ อ่ะเดี๋ยวพาเปลี่ยนข้อ ออโต้ก็ พอได้ก็พอได้ ไม่ไม่ยากเกิน ถอดน็อตยึดแข้งจักหน่อย
ครับป้า พอปากเขาเอา
โอเค
ใช่
ออโตเมติกไม่มีไอ้ดอกครับข้อเวียงล้นๆครับ ข้อเวียงมัน ฝั่งขวาก็เป็นชุดไฟ ฝั่งซ้ายก็เป็นสายพาน ไม่มีระบบเกียร์ให้มันสลับซับซ้อน ไม่ยากครับไม่ยาก แต่ว่าเทคนิคก็เยอะอยู่ครับ ออกแล้วออกแล้ว คันนี้คันนี้ standard เลย แต่ว่าเล่นปล่อยซะน้ำมันเครื่องแห้ง ไอ้ปล่อยซะจนข้อเวียงพัง ค่อยอยากจะมาซ่อม ถอนทองแดงล่ำเลย ไม่ออกไหม ออกไม่ออก อืมเออจื้อบ่ จื้อบ่ คักหลายคักหลาย พี่น้องเอ้ย ดูแลกันดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องแมวเอ้ย อืม อยู่หมดเลยแต่ แหมตีโสไต เอาแค่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ถ้าหาข้อเบี่ยงแล้วก็ มาประกอบ ใหม่ข้อเบี่ยงเอื้ออาทร ใหญ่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  โตมาก โอเค หลังจากที่ลือแล้ว พามาหาดูอะไร ข้อเวียงข้อเวียง เหลือไหมน้อนี่งามๆข้อเวียงงามๆ จะ ขายไปเกือบหมดละมั้ง ว่าข้อเวียง นี่ก็แย่ แย่อยู่แย่อยู่แย่อยู่ มีโอมีโอ นี่จะได้อัดเอา จะข้อเอาการเดิมหรือเปล่าเนาะลองดูก่อน ถอดไปนานสนิมขึ้นหมดละ ถอดไปหลายปีแล้ว ฝนตกฝนลงใส่นู่นนี่นั่น มีโอมีโอ
ครับผมข้อเหวี่ยงก็ขายตัวละห้าร้อยเด้อครับ
โอ้สวย สวยอยู่สวยอยู่
ถ้าสวยๆถ้าไม่สวยก็ร้อยสองร้อยก็ขายครับผม
เขียว เขียวโอ้ยมีแต่เขียวไม่สวย ไม่ค่อยโอเค โอ้โหดัง ดังดังดัง ของเดิมมันเป็น โอ้แต่ของเดิมมันไม่มีเสียงลองเช็ค เช็คข้อเบี่ยงโยก โยกกระแทกดูด้วยจ้ะ ไม่กึกไม่กึกเลย ถ้ารวมนี่ ดังเลยกึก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 เวลาขับมันก็จะดัง ถ้าไม่มีก็น่าจะได้อัดเอาการเดิม อีแต่เย่เย่ อู้อันนี้เงียบอยู่ เดี๋ยวสวยไหม ได้อยู่มั้ย ไม่ค่อยงามแต่ก็ถ้าพอได้ก็เอา แน่นปึ๊กเลย แน่นปึ๊กเลย ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคโอเค ซีโน ซีโน ยะ โอเค นี่ อยู่ สวยอยู่สวยอยู่สวย standard ถ้ารถคันไหนเคยผ่ามา ข้อไหนเคยผ่ามันมีรอย มีรอยตีออก ตีเอากาดออก นี่ นี่ผ่ามา รอยบีรอยตี รอยตี ไม่เคยมันจะ เรียบๆครับผมเพราะว่ามันต้องแกะฝาปิดประกอบน้ำมันออก กันไม่สวยแต่ว่า ดังนิดนึง อันนี้การไม่สวยแต่เงียบปิดหัวนี่หรอวะ เลือกดูก่อนเด้อ สองสี่หกเจ็ด เจ็ดตัวแปดตัว อ้าว อืม สองตัวนี้ไปเลือกดูจ้ะ ของเดิม ถ้ามันไม่สวยยังไงก็เดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวอะไรให้ ถ้าไม่ดีก็อัดอัดไฮดรอลิกเอาจ้ะเปลี่ยนก้านใหม่เอาก็ได้เอาก้านเดิมนี่แหละ อืม ราคาประหยัดย่อมเยา อะไรแท้ อืม โอเคโอเค